อย่างเมื่อวานนายกไปลงพื้นที่ชลบุรีเนี่ยก็เรียบร้อยดีไม่ได้มีเหตุการณ์การมาชูป้ายหรือมารอมอบพวงหรีดเหมือนกับที่ระยองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งที่ระยองก็กลายเป็นคลิปประจำปีไปเลยนะ
คือเขาบอกว่า คือเขาทำเป็นเพจนะ น้องกุ๊กกักไม่รู้ว่าส่งพี่ส่งไปให้นะเขาบอกว่า พี่ไม่ไม่ให้เรียกป้านะ ห้ามเรียกป้านะ
อ่า
เจก็ดูไม่คุณพี่ที่ใส่เอี๊ยมอ่ะที่เปิดเมื่อวานเนี้ย
เสื้อสีแดง
เป็นสตรีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในปี สองพันยี่สิบ
ใช่
เขาให้ตำแหน่งนี้กับคุณพี่ค่ะ
ใช่ค่ะทรงอิทธิพลมากกว่าคนที่เขาถูกจัดอันดับก่อนหน้านี้ซะอีกเนี่ยนะคะนอกจากเป็นผู้ทรงอิทธิพลแล้วเนี่ยน่าจะกลายเป็นคลิปดังแห่งปีด้วยนะคะเมื่อวานนี้เปิดกันไปไม่รู้สักกี่รอบต่อกี่รอบเพียนดูไปเป็นสิบรอบก็ยังสนุก
ค่ะ เออ ดูไปก็สนุกใช
<laughs> ดูไปก็ส่ นุกแต่ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะคุณพี่เสื้อแดงคนนั้นคนเดียวนะคะวันนั้นที่ภานุพงษ์จัดนอกไปรอยื่นพวงหรีดให้กับพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะไปยืนรออยู่ที่หน้าโรงพยาบาลซึ่งเป็นจุดที่พลเอกประยุทธ์ก็จะไปไปลงพื้นที่ที่นั่นแล้วก็ตอนที่เขาไปยืนรอเนี่ยเขาก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าผมจะยืนตรงเนี้ยจนกว่านายกจะมาแล้วจะขอมอบจะขอมอบพวงหรีดเนี่ยให้กับนายก
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีคลิปอีกช่วงหนึ่งค่ะเป็นช่วงก่อนที่คุณพี่มอเตอร์ไซค์จะขี่มาเนี่ยแล้วก็คลาดกับไม้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองเนี่ยนะคะแต่มีคุณพี่อีกท่านหนึ่งแกขายของอยู่ที่หน้าตรงนั้นพอดีนี่นี่คุณพี่คนนี้ขายของอยู่ตรงจุดที่ไม้เนี่ยจะมายืนรอมอบพวงหรีดให้กับนายกเนี่ยแล้วคุณพี่ท่านนี้เนี่ยก็พูดขอร้องกับภานุพงศ์เหมือนกันบอกว่าป้าขอเธอ
อ๋อค่ะ อื
อย่ามาประท้วงได้ไหมเนี่ยเขามาเขาก็มาช่วยเนี่ยถึงขนาดยกมือไหว้เลย
ม อา
อ๋อไปดูคลิปช่วงนี้กันค่ะ
ค่ะ
ป้าครับถ้าป้าไม่มีเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแต่ตรงนี้ก่อนนะลูก
ถ้าถ้าถ้าป้าไม่มีเงินสี่พันบาทป้าจะไม่สามารถซื้อวัคซีนโควิดได้เลยนะ
นั่นแหละเดี๋ยวเขาทำอะไรแต่ลูกนี้คนระยองกำลังแย่ลูกโควิดกำลังจะเจ็บป้าขายของก็ไม่ได้
ผมผมยืนผม ป้าผมยืนเฉยๆผมยืนเฉยๆ
นะ ขายของก็ไม่ได้เขามาช่วยระยองมาดูระยองเขามาดูความเดือดร้อนของระยองหนูขอร้องป้าไหว้นะลูก
ป้าครับผมผมจะบอกว่าครั้งก่อนเขาก็ไม่ได้สามารถช่วยแก้ปัญหาอะไรได้นะครับ
ไม่รู้ป้าไม่รู้ตรงนี้ป้าไม่รู้แต่ตอนนี้พวกเราเดือดร้อนเยอะทั้งจังหวัดระยองทั้งจังหวัดไม่ใช่คนคนเดียว
ผม ผมก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันครับ
ทั้งจังหวัดเลยลูกไม่ใช่คนคนเดียวนะลูก
ผมก็เดือดร้อนเช่นกันครับ
ป้าไหว้แล้วขอร้องเลยลูก
ผมผมก็ไหว้เช่นเดียวกันครับ
เขากำลังจะดูระยองว่าใครก็เดือดร้อนลูก
ผมก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันครับ
ใช่เยอะคนคนเยอะมากลูก
ผมก็ผมผมก็ทำมาหากินเหมือนกันครับแม่ผมก็ขายของ
เนี่ยป้าเดินก็ไม่ได้เนี่ยป้าหากินทุกวันในทั้งวันทั้งคืน
แม่ผมก็ทำมาหากินเหมือนกันครับ
ขายไม่ได้ป้าต้องมาแจกเป็นหนี้รายวันก็เป็นหนี้
เห็นไหมฮะเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยครับที่ป้าคุณป้าพูดมามันก็กลายเป็นแบบว่านายกก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้
ไม่ใช่แต่คนวันนี้เขามาดูความเดือดร้อนของระยองให้พวกเราอยู่ได้จะแก้ไขแบบไหนให้พวกเราอยู่ได้ไม่ใช่มาทำกันแบบนี้ตอนนี้จะอยู่ในแนวที่เราต้องแก้ไขต้องช่วยกันช่วยกันแก้ไขว่าทำไงถึงจะไม่ให้โรคมันแพร่กระจายไอเราช่างมันเถอะจะก็ตายอายุห้าหกสิบแล้วเด็กรุ่นหลังนี่ทำยังไงเยอะแยะ วันนี้ขอร้องเทียเขามาดูระยอง ระยองเดือดร้อนทั้งทั้งทั้งจังหวัด ทั้งจังหวัดใกล้เคียง วันนี้ป้าขอร้องเลยคนไหนป้าไม่รู้
เนี่ยขออนุญาตเรียกคุณป้าเพราะว่าก็ก็แทนตัวเองว่าคุณป้าเหมือนกัน
เพราะเพราะจะว่าป้าอืม
คุณป้ายังบอกเลยว่า ตอนนี้มันต้องช่วยกันมันต้องแก้ไขมันต้องช่วยกัน
ใช่คือคือไม้เองอ่ะคือเป็นเด็กรุ่นใหม่แนวคิดรุ่นใหม่เนี่ยเขาคิดไม่ได้หรือว่าในในสถานการณ์แบบนี้มันต้องช่วยกันไม่ใช่มาขัดแย้งหรือมาเล่นการเมืองหรือมายื่นพวงหรีดแล้วมันได้อะไรเกิดขึ้นนายกลงมาเนี่ยเพื่อที่จะช่วยแล้วก็แก้ไขปัญหาและอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนแรกๆถ้าเทปแรกๆเราจะเห็นว่าเขาบอกว่าป้าถ้าป้าไม่มีเงิน
อ๋อ
สี่พัน นะป้าก็จะไม่ได้รับวัคซีนเราก็มองหน้ากันเอามาจากไหนอ่ะ
มั่วมาก
ใช่คือแกไปโยงไงไม้เวลาไม้อ่ะอ่านข่าวนะไม้จะอ่านแค่พาดหัวแล้วก็ไปโยงกับข่าวนั้นบวกข่าวนี้แล้วก็ไปพูดให้ข้อมูลที่ผิดผิดใช่ไหมไม้เพราะว่า สี่พัน เนี่ยเราคิดว่าไม้คงจะเอามาจากข่าวโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถววิภาวดีรังสิตเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่เขาเปิดให้จอง
ค่ะ
สี่พัน บาทแต่จริงๆมันไม่ใช่ สี่พัน ก็ว่ากันไปในรายละเอียดนั้นแต่จริงๆไม้เวลาจะพูดอะไรต้องหาข้อมูลใช่ไหมคะน้องนันทิยาคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยเขามีการแจกให้ฟรีนะคะในส่วนของการฉีดวัคซีนนะซึ่งเดี๋ยวเขาจะมาไล่เรียงว่ากลุ่มไหนที่จะฉีดให้ก่อนอ่ะอาจจะเป็นผู้สูงอายุเป็นเด็กอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ